ราคาทองคำที่อยู่ในช่วงขาลงทำให้นักลงทุนต้องปรับกลยุทธ์การลงทุน และอาจต้องมาใช้เครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งหากเป็นนักลงทุนระยะสั้น วิธีการที่ดีที่สุด คือการต้องเข้าออกให้เร็ว เน้นทำกำไรเป็นรอบ แต่หากเป็นนักลงทุนระยะยาว วิธีการที่เหมาะสม อันดับแรกอุ่นใจด้วยทองคำแท่งรอ rebound ค่อยขายทำกำไร
จริงๆแล้ว Gold Future กับทองคำแท่งก็จะลงทุนแตกต่างกัน ถ้าเป็นทองคำแท่งเนี่ยจะเน้นซื้อแล้วก็ค่อยไปขายในจังหวะที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไป แต่ว่าในทิศทางทองคำแบบนี้นะคะลักษณะกลยุทธ์เนี่ยไม่แนะนำให้ซื้อแล้วถือยาวนะคะก็ยังแนะนำว่าทำกำไรเป็นรอบๆนะคะโดยเฉพาะทิศทางขาลงเนี่ยการปรับตัวขึ้นอาจจะปรับตัวขึ้นน้อยกว่าการปรับตัวลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ซื้อในจังหวะที่รูปแบบทางเทคนิคบอกว่า oversold แล้วนะคะก็คือโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นจะมีนะคะแล้วก็แรง rebound ในแต่ละรอบเนี่ยให้เข้ามาซื้อในแนวรับนะคะแล้วก็พอมีการดีดตัวขึ้นไปบริเวณแนวต้านให้ขายออกมา
ต่อมาเสี่ยงไม่มากใช้เงินลงทุนน้อยเลือก Gold Future
ถ้านักลงทุนมีทองคำแท่งอยู่ในมือสมมติมีทองคำแท่งอยู่สัก50 บาท ถ้าทองคำเวลาดูมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็อาจจะขาดทุนได้ถึงแม้ว่าทองคำแท่งเราอยู่ในมือนะคะแต่ว่ามูลค่ามันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเรานำ Gold Future เข้ามาช่วยบริหารโดยการอาจจะมาขาย Gold Future ล่วงหน้านะคะก็คืออาจจะขายสัก50 บาทสมมติทองคำปรับตัวลดลงมา100 บาททองคำนะคะก็ในทองคำแท่ง50 บาทเนี่ยมูลค่าก็จะลดลงไปบาทละ100คูณไปก็ 5,000 บาทนะคะขาดทุน 5,000 บาท ถึงเรายังไม่ได้ขายแต่เราขาดทุนในมือไป 5,000 บาทแต่ส่วน Gold Futures นะคะเราขายล่วงหน้าไว้50 บาทถูกไหมคะถ้าราคาทองคำปรับตัวลงมา100 บาทเราก็ได้กำไรมาบาทละ100นะคะก็คูณไป 5,000 บาทเหมือนกัน balance กันพอดี
สุดท้ายวิเคราะห์เด่นเก็งกำไรแม่นใช้ Stock Future สร้างกำไร
ในช่วงจังหวะเวลาที่ตลาดมันเป็นขาลงเนี่ย คุณสามารถขายล่วงหน้าได้ โดยไม่ต้องไป short sell นะคือไม่ต้องไปยืมหุ้นมาขาย ให้ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าอย่างนี้คุณสามารถขายได้โดยที่คุณไม่มีหุ้นอยู่แต่ถ้าราคาลงจริงตามที่คุณคาด มีกำไร แต่ถ้าบังเอิญว่าคุณวิเคราะห์ว่ามันลงแล้วคุณขายล่วงหน้านะครับราคามันขึ้นก็ขาดทุนคือหมายความว่าคือมันก็จะเป็นเรื่องของการคาดการณ์ไปนะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งของมันคือว่ามันมี leverage ในการลงทุน คือปกติแล้วสมมติว่าเราซื้อหุ้นสักหนึ่งตัวราคา10 บาท ซื้อสัก100หุ้นคุณอาจจะต้องจ่ายเงินสัก100 บาท นะครับแต่ว่าตัวอนุพันธ์เนี่ยเราให้มีเกณฑ์ในการวางเงินประกันเนี่ยไม่เกิน 10% หมายความว่าคุณอาจจะใช้เงิน100 บาทเนี่ยลงทุนในหุ้น 1,000 บาทได้ นั่นหมายความว่ามี leverage ในการลงทุนซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะครับในการลงทุนที่คุณสามารถที่จะ สร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าได้
เครื่องมือบริหารความเสี่ยงทุกรูปแบบนักลงทุนสามารถปรับใช้ให้เหมาะกับพอร์ตลงทุนของตนเอง แต่อย่าลืมว่าต้องดูจังหวะและช่วงเวลาให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เพราะหากใช้เครื่องมือผิดวิธีอาจขาดทุนมากกว่าสร้างกำไร